ครับ <coughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเพราะวันนี้จะพามาดูทุเรียนอายุ สิบเอ็ด เดือนนะครับของผม นี่ก็ชุดแรกเริ่มนะครับที่ลงปลูกนะครับ ก็มีอยู่สองต้นนะครับ ที่เหลือก็ เดี้ยงครับ ใบก็เริ่มใหญ่มาแล้ว เมื่อก่อนผมใส่ที่ว่ามันยังเล็กอยู่ก็ เป็นต้นแกลนนะครับ ต้นละห้าสิบบาทนะครับ เป็นต้นที่มีรากขดนะครับ พอมาปลูกโดยไม่ได้ตัดรากเนี่ยก็มันก็ ไม่ไม่ใหญ่นะครับ มันก็ โตขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะช่วงนั้นก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้ลงตามรอบนะครับ นี่ก็เป็นใบใหม่นะครับ ใบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ได้ฝนด้วย แล้วก็ปุ๋ยก็ ใส่สม่ำเสมอนะครับ สิบห้าวันครั้งนะครับ ก็ อย่างเทนนะครับ ใบก็เริ่มใหญ่ต่างจากใบเก่านะ ใบใหม่กับใบเก่าเล็กกับใหญ่แตกต่างกันนะ นี่ก็ใบใหม่แล้ว นี่ก็ใบเก่านะ แกลนนะครับ เป็นหยิกเป็นหยิกเป็นลอนเลย นี่ก็ใบใหม่ เนี่ยข้อดีของการใส่ปุ๋ย อย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมก็ใส่ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ใส่บ่อยนะ เดือนละสองครั้งนะครับ นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วใส่มา เดือนกว่าๆใบก็โอเคขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นต้นก็สูงขึ้นนะครับ มานิดหน่อยนะครับ สังเกตเองได้ดีนะครับ นี่ยอดสีแดงๆนี่ก็แตกออกมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นกิ่งกิ่งกิ่งนี่ก็แตกออกใหม่นะครับ แตก ตั้งแต่ให้ปุ๋ยมันก็แตกออกมาเยอะพอสมควรนะครับ พาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่า ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ สิบเอ็ดเดือนแล้วยังเท่าเดิมอยู่ เพราะรากมันขดนะครับนี่ก็เป็น ข้อเสียอย่างหนึ่งครับต้นที่มีราคาถูกนะครับ เป็นต้นที่ อยู่ในถุงนานเกินไปนะ ก็เลยลดราคานะ เพื่อให้ ให้ได้ต้นทุนกลับไปผมก็ ซื้อมา เผื่อว่ามันจะดีนะ มันก็เท่าเดิมนะต้นนู้นยังดีกว่าเลย อยู่แถวนี้อยู่ประมาณหนึ่งต้น อยู่แถวนู้นก็ประมาณ แถวนี้สอง แถวนู้นหนึ่งก็เหลือทั้งหมดชุดแรกเนี่ยครับสามต้นนะ ตอนนี้ก็ไม่ไปไหนมาไหนแล้ว แล้วก็มันก็แตกยอดออกมาเพิ่มมี ใบจุดนิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้ ดูแลอะไรมากมายนะ ก็วันนี้ก็นำมาทำคลิป ให้ดูก็ประมาณนี้พามาดูทุเรียนอายุสิบเอ็ดเดือนนะ ครับ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะเพราะปุ๋ยผมใส่ไม่ถูกช่วงช่วงด้วยนะ ใส่น้อย ใส่ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะ ใช้อินทรีย์เป็นหลัก เมื่อก่อนนะสุดโต่งเลย แต่ตอนนี้ก็ ได้กลางระหว่างอินทรีย์กับเคมีนะ ก็เดินทางสายกลางนะไม่อินทรีย์เกินไปแล้วก็ไม่เคมีเกินไปนะ ใช้แต่อินทรีย์เคมีนะก็ช่วงนี้ก็ ดีขึ้นนะช่วงนี้ดีขึ้นก็มีต้นแข็งแรงนะ มี การแตกยอดแตกใบมาใหญ่นะ ใบใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ ต้องแตกอีกทีนึงนะครับหลังจากนี้ต้อง พักฟื้นหลายเดือนนะตอนนี้ก็ ก็ฝากคลิปเท่านี้ด้วยนะก็กดไลค์กด subscribe ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ